ขึ้นไม่ถึง
ขึ้นไม่ได้หรอขึ้นได้ดิ
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ไม่มีคนดันรถว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ เราต้องเอาข้างบนก่อน เพราะว่าซับพี่ตายแล้วมันดันไม่ได้หรอก
เออ
ไม่เรื่องมันเด้งอ่ะ
เออมันมีพ็อกเก็ตพี่สองตัว
เฮ้ยเชี่ย
ทัชพลกับวีรภาพหิวไม่หยุดเลย
มันมาแล้ว อันนี้ healing thank you sir
มันไม่เห็นมึ ง ไม่เห็นมึงไม่เห็นมึงโอเคไม่เห็นมึงละ
ข้างบนหนึ่ง
เดี๋ยวฉิมที่แกเนี่ย เดี๋ยวบินขึ้นไปไล่ให้ถ้าถึงนะ
น่าจะขึ้นมาทางซ้ายพี่ซ้าย
พี่ออกมาฮิว
เออ
พี่หมดแล้วพี่ต้องไปดูดพี่ต้องไปดูดก่อน
อุ้ยเชี่ยเชี่ย
เต็มที่เลยพี่พี่ damage ไปเลย
อันนี้ healing
เดี๋ยวผมได้ฮิวผมกลับ
ขอหนึ่งขอหนึ่ง healing thank you very much
หนึ่ง ตาย เมอร์ซี่เมอร์ซี่ชุบเมอร์ซี่ชุบเมอร์ซี่ชุบโอ้โห
หัวซี่หนึ่ง
เด็ด
โอ้โหเกินไปเกินไป
โอ้
ไอหนึ่ง
พี่แดนติดแล้วพี่แดนติดแล้ว
ชนะแล้วโยอันติชนะแล้ว
โอ้สวย ว่าแต่มาแบบมาแบบสนใจกูตายไปไหน
โดนไปดีเฮีย
เอามาดิมาดิมาดิเชี่ย
เออ
มาดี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 การดีมึงการดีมึงการดี
เออเออ เพื่อนกูเยอะมาดิ ข้างล่าง
ดูแลเราเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมอันติคอมโบดีว่ากับพี
วู้ฮู้
พอพี่อันติมันจะถอยกันเป็นฝูงแล้วพีก็อันติ
<laughs>
ฟู
ถ้าผมติ้พลาดเลย
เออ
ด่าด่าเลยพี่ด่า
ไม่หรอกไม่พลาดไม่พลาด
<laughs>
แต่พี่พลาดแล้ว
เมื่อไหร่บูเจอะ
ไม่ต้องบูทไม่ต้องบูท ฮิวไป เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อะไรอะไร
นี่ไง
อะไร
ได้ยินเสียงแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อก
แบบรองเท้าบูทอะ
ขวาสองขวาสองตัว
รองเท้าบูทแบบฝังเหล็ก
เออเก็บใหม่ไงเออ ทางขวา แทงตายได้
อืม กูเหมือนกัน
ไม่ได้ละ มันถึกชิบหายไอ้เหี้ย
เฮีย
เฮ้ยไม่คีไม่คีได้ป่ะไม่คีได้ป่ะ
ได้พี่
หลุดไม่คีหลุดไม่คีหลุดสวย
เมอร์ซี่
เนี่ยพลังแห่งมอยล่า
พี่หลัง
ดันนะ
มา
พี่หลัง
ดันให้ดันให้ดันให้
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างแทงหนึ่ง ยังไม่หนึ่งแล้ว
เออดันรถได้อยู่ดันรถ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 อยู่ go go go
เกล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 
yeah yeah yeah
โอ้
อุ้ย
แมนเกิน แมนเกิน
กระบาดแยก
พี่ได้ติดแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงพี่
โอเค
เรามีแผนแบบเดิม
เฮ้ยพี่
แผนเราแบบโคตร work รอน
เวิร์ก100%โอ้ย
โอลิงชี้
พี่จะไล่จากในห้องโอเคว่าพี่ไล่จากห้องจะติดในห้อง
โอเคพี่เดี๋ยวผมเอาไปตรงลานลานกว้าง
โอเค แต่ตอนเกิดเราต้องไล่จากข้างบนก่อน
อ๋อ
อันหนึ่งนะพลัง
พี่โอไปแอบดันรถนะ พี่โอติแล้วพี่
เหี้ยเกินไปมึงอ่ะ
ไม่มัน ตายหมดแล้วดิ
ไอ้เหี้ยเกิน ไม่
มัน
จุ๊บ
งั้นตีอะไรกูคนเดียว
ไม่เหลือใครแล้วอ่ะ
ไวล่าตาย
กูตามลิงเหมือนเดิมมั้ง
เออลองหนึ่ง
ไอ้ไปขี่ข้างล่างไปขี่ข้างล่างเห็นปะรถ
อุ้ยหล่น sorry
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเออเออ Believe me I believe in you man
You sure? You trust there เจ
เออเพราะว่าข้างบนไอ้จอร์จยิงได้ไง
โอเค ยิงได้หรือได้ยิง
ยิงได้
โอ้
เออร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 อเกิดใหม่
กูรอตรงนี้นะ
พี่พอเลย
เย้ อะไรวะ
ลิงกับเมอร์ซี่อยู่กูอะ ตัวอื่นไม่รู้ไหน
เออลิงอยู่กับกูละลิงอยู่กับกูละ โอ้ยเชี่ยลิงกูติดตามกูอะมึงว่าไง
เออก็ a little bit personal ว่ะกูว่า ไปแล้ว
มอยล่าตามด้วยนะข้างหลังเจข้างหลังมอยล่า
ใช่ โอ้โหแลกกันไปไม่มีตัวยิงกูยิงเอง
I'm dead.
เหี้ย
You know, if not you, who can shoot? This Genji is dead.
ชีชี
ในติโดนมอยล่าแล้ว
Yes sir. What the fuck
<laughs>
I told you man. ทุกคนอยู่หมด
พี่ตามขึ้นไปได้ข้างบนอ่ะ
โอเค เออ3 วิพี่ โอ้ยเฮียเต็มเลยโอ้ยเต็ม
อ่ะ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  <laughs>
โอ้ย
ยาฮู
I'm อยู่ข้างบน I'm with
อ่ามีข้ามันสวย
มิสเตอร์
มาสิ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 
อยู่ไหนวะ
มาสิมาสิ
I'm coming I'm coming
ข้างบนข้างบนปะ
อ่า
เนี่ยในสุดเราก็ได้
ร้อง
เพราะแม่งโคตรโหดถ้าเราเอาจริง
จริง แบบ ผมเลยจะเชื่อเลย อย่าเพิ่งตาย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 
ถอยถอยวางนอกวงได้ปะ
อ่อยเยอะเจ๊
ลิงลิง
ดูแม่งขอเยอะเกินวะไอว่านะ
วีเบลเกม
มันก็ละลาย
Not gonna lie but oh my god
จอร์จพี่ฮิวเองจอร์จพี่ฝากฟอยด้วย
อ๋อ
ยืนยืนยืนไม่กลัว
พี่มีตีอะจอร์จเจแบงล่างว่ะเจไล่ยิงแม่งไง
ยังยังยังพี่รอรอรอเข้ามาก่อน
โอเคพี่จะให้พี่อันตีลงไปข้างล่างหรือพี่อันตีไว้ข้างบน
ข้างล่างข้างล่างพี่ผมยืนข้างล่างแล้วโอ้ราจันไอ้นี่โอริสา พี่เอาตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ย
Yeah. ก็ช่วยไมไซให้นูนทุกอย่าง everything จิงเกอร์เบล บูทด้วยนะระวัง
ผมอันติ
เฮ้ยหลังเข้าช่วยด้วยช่วยด้วยเออ
โอ้ไม่ได้
โอ้โห
ฉันช่วยใครไม่ได้ฉันไม่มีเลือด
มันชุบปะดิ มีมอยล่า
พี่โดนมอยร่าดิ
พึบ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 ตาย
ขออีกทีขออีกที
ข้างหลังใคร โดดใส่ใครเลยสองตัวปะ
โดดแค่ครอบไว้อะให้เล่นได้ปะไปเลยไปเลยไปเลย
พอแล้วนะพี่
ได้พอแล้ว
พี่ไปยิว
รอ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 เซตใหม่
กระจอก
เซตย่อสองห่อใส่ไข่
5 วิ
อืมอันเดด
ออม
เออ
โอเค เอ่อ
พี่ไม่เบรกสักทีวะพี่
ไม่รู้กูไม่รู้
ชูบ
เปลี่ยน
ชุบชุบ
มาแล้วมาแล้ว
แล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ร้องไงเจ๊ ทำอยู่
เย้
เย้เราชนะ
เย
หนึ่ง
แล้ว
้
เฮ้ย
ทำไมจอยหิวเยอะจังอะ
โป้มันเลยพี่เป็นสอยองเลยพี่
หรือว่าเป็นพี่ที่หิวน้อย
ไม่พี่พี่ต้องหิวอย่างนั้นแหละถูกแล้วพี่ต้องมายิงอะพี่
แต่ยัง
DPS
ดีเป็ดดีเป็ด
DPS DPS more
ดีเป็ดดีเป็ด
อืมอืมอืม
โอ้โห
อือหือ
หันมายังโดนอ่ะ
คงจิตบ้าแล้วเหรอเนี่ยเจ๊ไอ้ชายโอ้อันนี้
จริง
เฮ้ย
ละอันนี้ละอันนี้ไม่นับ
จริง